สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินบอลนะครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน meeting สายบันเทิงนะครับ ของโคราชนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ A p นะครับ A p นี่นะฮะบรรยากาศคร่าวๆจะประมาณนี้นะฮะก็มี รถหลากหลายแนวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตนะครับ หรือว่าฮาร์เลย์นะครับสกูตเตอร์เรามีหมดนะฮะมากันละ มากันละมากันละมากันละ เดี๋ยวเราดูตรงนู้นเดี๋ยวเราต้องดูตรงนู้นมาละนี่นะฮะ อ๋อนี่พี่ฟาร์มครับพี่ฟาร์มโอเคพี่ฟาร์มคนนี้เป็นลูกค้าทาง Fasttrack นะครับ คนนี้เป็นลูกค้าทาง Fasttrack พอดีนี่เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์เขา นี่ครับผมจะสัมภาษณ์เขาเหมือนกันวันนี้ นี่นะครับ คนนี้ถ้าใครสังเกตนะครับ คนนี้เป็นลูกค้า VIP จากที่ร้านนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Winter Test ของโลเรนโซนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขา นี่มาแล้ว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  นี่นะครับ ก็จะมี ค่อนข้างเยอะนะครับ ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะฮะนี่ โดยรวมนะครับ น่าจะประมาณ100 คันบวกๆนะครับ มาเดี๋ยวเราวันนี้เรามาสัมภาษณ์คนคนหนึ่งดีกว่า เราจะไม่สัมภาษณ์คนคนหนึ่งดีกว่า เราจะสัมภาษณ์หลาย ๆ คนว่า ใช้หมวกอะไรอยู่แล้วทำไมถึงใช้นะครับ แล้วผมก็จะถามด้วยว่า รู้จักโนแลนหรือเปล่า รู้จัก X-Lite หรือเปล่านะครับ เนื่องในธีมวันนี้นะครับ เป็นวัน showdown ของ Fasttrack นะครับ ที่มีบูธนะครับ โอ้ใหม่ละใหม่อีกแล้ว มันเป็นงาน showdown นะครับ ระหว่าง X-Lite กับ Fasttrack นะครับนี่นะฮะ โอเคมา
อ่า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไฟแนนซ์ค่ะ
เอาเรื่องนี้ก่อน
ว่า
คนนี้คือเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผม คนนี้จะไปสิงอยู่ที่ Fasttrack บ่อยบ่อยมากๆ
ก็จะเห็นในไลฟ์สดบ้างบางทีเนาะ
ถ้าใครสังเกตนะครับ ช่วงแรก ๆ นะครับ ที่ผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ ถ้าใครที่สังเกตนะครับ ช่วงแรก ๆ ที่ อยู่ผมอยู่ Fasttrack นะครับ จะเจอแนนบ่อยนะครับ เดี๋ยวถามแนนก่อน
ว่าถามว่าอะไรคะ
แนนใช้หมวกอะไรอยู่
ตอนนี้ใช้หมวกสูท
ใช้หมวกซุด
826
826รู้จักโนแลนรู้จัก X-Lite ไหม
รู้จัก X-Lite
X-Lite กับโนแลนชอบอันไหนมากกว่ากัน ชอบไหนมากกว่ากัน
X-Lite กับโนแลน รู้จัก X-Lite อะแต่โนแลนคืออะไรนะ
โนแลนคือหมวกเดียวกันกับ X-Lite ที่เปลี่ยนโลโก้เฉย
อ๋อเปลี่ยนโลโก้
เอาเป็นว่าวันนี้ใครเราสัมภาษณ์ใครนะครับ เราจะ ให้ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นพวงกุญแจของโนแลนนะครับ ตัวนี้เป็นพวงกุญแจโนแลนที่เป็นรุ่น limited นะครับ ตัวนี้เป็นครบรอบ 50 ปี X-Lite โนแลน วันนี้เราถามใครเราจะยืนมอบให้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโนแลนและก็ X-Lite นะคะ ขอบคุณค่ะ
กันเนี่ย ใครหลาย ๆ คนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ โอเค ใครหลาย ๆ คนก็น่าจะรู้ น่าจะรู้จักครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมเหน่งคุณากรนะครับผมฝากช่อง TikTok ด้วยไม่ขึ้นให้หรอกรู้
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
ไปแล้วรถ
เสียงจะค่อนข้างดังดังนิดนึงนะครับพอดีรถผ่านเยอะมากนะครับ
เสียงดังหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเน่งคุณากรเดี๋ยวขึ้นให้โอเค เนี่ย เดี๋ยวผมจะถามคำถามเน่งตอนนี้เน่งใช้หมวกอะไรอยู่
ใช้หมวก KYT TT Cross ครับผม
ทำไมต้อง KYT
มันเป็นสไตล์อ่ะมันอยู่แบบเป็นสไตล์อินโดอ่ะมันเท่อะ
อ๋อคือชอบอินโด
แล้วแบบเหมือนแบบหมวก KYT เนี่ยเขาฐานผลิตอยู่นู่นด้วยอ่ะแล้วแบบ มันเข้าถึงสไตล์
เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าขอ3คำให้หมวกตัวเองได้ไหม
ว่า
นี่กูได้ดูเผือแล้วแต่
นวมไม่ดี
<laughs>
<laughs> จริงๆจริงๆ
โอเค โอเคต้องเข้าไป Fasttrack นะครับวันนี้ต้องเข้าไป Fasttrack นะ
ครับผมครับ
เรามาต่อกับผู้ชายบุคคลนี้นะครับบุคคลนี้เป็น ชายสัญจรนะครับที่ไม่มีบ้านอยู่นะครับ <laughs> สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อแจ็คครับแจ็คสายเซิงครับ
แจ็คสายเซิงนะครับตัวนี้ก็เป็นแอดมินกลุ่มสายเซิงเนาะ อันนี้ผมถามหน่อยวันนี้ผมมีคำถามมาถามพี่เนาะแลกกับของรางวัลที่ผมจะให้พี่
ครับผม
เอาไหม
เอา
โอเคโอเค
ของพี่เอาหมดแล้วครับ
โอเค ผมถามก่อนรู้จัก X-Lite รู้จักโนแลนมากแค่ไหน
รู้จักครับรู้จัก
รู้จัก X-Lite กับโนแลนใช่ไหม
รู้จักครับ
โนแลนคืออะไร
โนแลนหมวกกันน็อกครับยี่ห้อหมวกกันน็อก
เป็นเครือเดียวกับ
เอ็กไลท์
โอเคทีนี้ผมถามเรื่องหมวกที่ใช้อยู่หน่อยใช้หมวกตัวไหนอยู่
ตอนนี้ผมใช้ MT Rapid อยู่ครับตัวคาร์บอน
ซื้อจากที่ไหนครับ
ผมซื้อจาก ครับ
ไป ขอ3คำให้หมวกตัวเองหน่อย
เบาชิบหาย
เบาชิบหายกิโลกิโลกิโล
1.27
โอ้ไม่เท่าหมวกผมกระจอก <laughs> โอเคเดี๋ยวผมรบกวนขอของรางวัลให้พระท่านทีหน่อยครับ
ทุย ขอบคุณครับ
หนีอันนี้ รีบฝึกออกมาเลยครับเนี่ย นี่นะครับนี่นะฮะ เป็นเอ็กแร่เอ็กแร่เอ็กแร่เลย <laughs> เอ็กไลท์กับโนแลนนะครับตัวนี้เป็นพวงกุญแจ limited นะครับตัวนี้โอ้โอ้อันนี้ใครเอ่ย
ฮะ
อันนี้ใครเอ่ยตัวเคเนี่ยตัวเคเนี่ย
อ๋อโอเค
<laughs>
ก้องห้วยไร่
เฮ้ย
เฮ้
โอเคขอบคุณมากครับพี่แจ๊คขอบคุณมากครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคมาต่อนะครับ อันนี้เป็นน้องที่รู้จักกันอยู่แล้วแนะนำตัวหนะครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อเบสครับผม
เบส เดี๋ยวเบสขับรถอะไรอยู่ตอนนี้
นินจา400ครับ
นินจา400นะ เบสพี่ถามเราหน่อย ตอนนี้เราใช้หมวกอะไรอยู่
ของซุดครับ
ซื้อจากที่ไหน
ซื้อจาก Fasttrack ครับ
นี่ Fasttrack เป็นไง Fasttrack บริการดีไหม
บริการดีครับ
<laughs> ทุก
ไปถึงทั้งประกอบทั้งเช็ดหมวกดูแลอย่างดีครับ
ขอบคุณมากอ่ะ เดี๋ยวขอถามก่อน รู้จัก X-Lite รู้จักโนแลนไหม
รู้จักตรง X-Lite ครับ
X-Lite แต่ไม่รู้จักโนแลนเหรอ
ยัง
ยังไม่รู้จักใช่ไหมวันนี้แวะเข้าไป Fasttrack จะรู้ว่าโนแลนคืออะไร
ได้ครับ
โอเคปะ
โอเคครับพี่
วันเนี้ยเดี๋ยวขออย่างหนึ่งเดี๋ยวเราก่อนเราจะแจกรางวัลถามหน่อยขอ3คำให้หมวกตัวเอง
นิ่งแน่นทนครับ
นิ่งแน่นทน
ให้เลยนิ่งแน่นทนวัดล่วงก็ล่วงแล้ว
ก็อ่ะเดี๋ยวขอรางวัลหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อยอ่ะนี่นะครับนี่เราแจกกันไปนะครับ ฝากไป Fasttrack ด้วยนะวันนี้
ครับผม
จัดไป
ขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีประมูล
โอเคเจอกัน Fasttrack ครับผม
เรามาต่อที่คนนะครับ ชื่ออะไรครับ
เอาฉายาได้ไหมครับ
เอาฉายาดีกว่าฉายา
จอยแบกกล้องครับผม
จอยแบกกล้องนะครับแห่งสายบันเทิงนะครับ คนนี้คนดังนะครับคนดังนะครับ คนนี้หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะอ่ะผมขอถามก่อน รู้จักนูแลนรู้จัก X-Lite มากแค่ไหนครับ
เป็นอย่างดีระดับหนึ่งครับผมที่เข้าวงการรถบิ๊กไบค์รู้จักหมวก X-Lite มาก็3 ปีได้แล้วครับผม
3 ปีได้แล้ว
ครับผม
ใช้หมวกอะไรอยู่พี่ตอนนี้
เป็น AGV Pita
พิต้า
เขาเรียกอะไรล่ะ มี run number ครับผม
อ่าฮะจัดไป
ได้ใบที่550 กว่าครับผม
โอ้โห limited จัด
ใช่
อ่ะขอ3คำให้หมวกตัวเองหน่อย
AGV ครับ
AGV โอเคจัดไปขอบคุณมากเดี๋ยวผมขอนะครับขอนะครับขอ budget ของให้หน่อยครับตัวนี้นะครับเป็นอันนี้พี่จ่อยนะครับผมบอกก่อนนะตัวนี้เป็นพวงกุญแจนะครับของตัวโนแลนนะครับตัวนี้ limited นะครับ50 ปี
ครับ
ตัวนี้ถ้าดูด้านหลังตัวนี้จะมีเห็นไหม50 ปี anniversary
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวให้สติกเกอร์ไปด้วยขอบคุณมากครับพี่จอย
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ผม
Baby, don't get greedy. That shit won't end well. He said, I'm just curious, is this for real or just an I can't tell if you love or hate me. Ever met someone like that? Drive me so, so, so crazy. Did you know you got that effect? I said, let me check. Yeah. I will want